กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมนายแอดมินเปิ้ลนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องด้วยแล้วกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้เราก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรนะครับ เราก็จะมา ถามนะครับ เอฟ ซี ถามน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ว่า ผลอะไรนะครับที่ โหดที่สุดนะครับเป็นห้าอันดับใน Blox Fruits นะครับ เดี๋ยวถ้า คอมเมนต์เป็นเอกฉันท์ผมก็จะมาทำเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ สรุปผลที่น้องๆใช้นะครับ ว่าผลอะไรค่อนข้างดีค่อนข้างโหดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำอีกคลิปนะฮะคลิปนี้ก็จะเป็นการ สอบถามนะครับ ดูว่า ผลอะไรบ้างนะครับ ที่คิดว่าโหดที่สุดนะครับอันดับที่หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ผมก็จะเอาคอมเมนต์นะของ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ มาสรุป อีกรอบนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ผมก็มาสอบถามประมาณนี้นะก็คือ สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ ถ้าผลอะไรที่มัน ที่น้องๆคอมเมนต์เยอะสุดนะครับผมก็จะเรียงผลนั้นเป็น ผลลำดับที่หนึ่งนะแล้วก็รองลงมาจะเป็นสองสามสี่ห้าต่อมาเรื่อยๆนะครับยังไงก็ ฝากทุกคนคอมเมนต์แล้วก็ฝากทุกคน แสดงความคิดเห็น ด้วยแล้วกันนะยังไงก็ฝากด้วยกัน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับประมาณนี้นะ <laughs> แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะที่ แสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็ คอมเมนต์บอกนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ ยังไงเดี๋ยวถ้าว่างจะหา ไอ ดี นะครับมาแจกเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราก็จะแจก สุ่มแจกนะครับ ก็ ขอแค่น้องๆทำตามกฎนะก็คือ กดไลค์ช่องนะครับ กดคอมเมนต์นะครับ กดติดตามไว้นะ แล้วก็สามารถ แชร์ลงหน้าเฟซนะครับ เป็นสาธารณะนะครับ เดี๋ยว แอดมินจะไปสุ่มดูนะครับว่าใครคือผู้โชคดีนะฮะ เดี๋ยวจะไปสุ่มดูหน้าเฟซด้วยนะครับ ถ้าทำตามกฎเราก็จะสุ่มให้คนนั้นนะครับได้นะยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ เจอกันใหม่ คลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายไปแล้ว สวัสดีครับ
It's burning, all this passion hurts me. I took action working, writing down these words.
No, I'm not okay, I just wanna be something. I don't wanna be nothing.